น้ำแรงมาก ผู้ชมดูน้ำนะคะ น้ำแรงมากๆเลย โอ้โห หมุนติ้วๆเนาะ หมุนเป็นก้นหอย เร่งเครื่องเต็มที่เลยนะคะ เรือเบามาแค่สองลำนะ เรือโป๊ะเบา วิ่งไปประมงอ่างทองนะคะท่านผู้ชม เป็นเรือที่ ทรงขนน้ำตาลขนข้าวสารนะคะ เป็นเรือโป๊ะใหญ่แล้วก็คลุมผ้าเต็นท์ถึงจะเป็นเรือเบาก็คลุมผ้าเต็นท์ไว้ เพราะว่าท้องเรือสะอาดนะ จะได้ไม่เปียกฝนนะคะ ขนน้ำตาลกับข้าวสารค่ะ เรือโป๊ะมีหลายขนาดนะคะท่านผู้ชมดูจากเรือโป๊ะลำแรก กับลำที่สองนะคะ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันเลย เรือโป๊ะมีตั้งแต่แปดร้อยตันถึงสามพันสองร้อยตันนะคะ เอาใช้งานก็แล้วแต่งานที่จะรับ ขนส่งนะคะท่านผู้ชม รับดินรับทรายก็จะไม่ต้องคลุมผ้าเต็นท์นะคะ ปล่อยเปียกฝนได้นะคะ น้ำก็แดงไหลแรงเจ้าพระยาไหลแรงกว่าป่าสักนะคะ ตลอดเลยทุกๆปี ทุกๆปีของฤดูน้ำนะคะ นี่ตุ้มถ่าย สามสิบเอ็ด พฤษภาช่วงเช้ายังไม่เจ็ดนาฬิกาเลยนะคะท่านผู้ชม ดูกันไปยาวๆ เดี๋ยวชมสองขบวนเลยนะมาอีกขบวนหนึ่งค่ะ ลำนู้นก็ ดึงลำนี้ก็เร่งเสียงเร่งเครื่องมาแล้วเดี๋ยวตุ้มให้ดู โอ้โห ตุ้งเทงตุ้งเทงมาเลยค่ะ <laughs> ตุ้งเทงตุ้งเทง เรือไม้ยังใช้งานได้ดีนะคะสำหรับ การขนส่งสินค้าแต่ว่าเวลาเอาเรือเข้าสามแยกน้ำวนส่วนใหญ่จะไม่เอาเรือไม้เข้านะคะพยายาม หลีกเลี่ยงถ้าเลี่ยงได้เขาก็จะเลี่ยงนะคะเพราะว่ามันมีการกระแทกการปะทะน้ำช่วงน้ำแรงน้ำกำลังวนดูน้ำด้วยนะคะท่านผู้ชมเดือด <laughs> น้ำเดือดโอ้โห สามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะท่านผู้ชมถ้าอยากเห็นของจริงมาได้นะคะตอนนี้น้ำมาแล้วมาเร็วกว่าทุกๆปี ทุกปีก็จะมานี่โอ้ย <laughs> ตุ้มลุ้น ลุ้นหัวเรือละไม้ ดูดิ น้ำมันแรงนะผู้ชมแล้วช่วงเลี้ยวนะวิ่งไปเจ้าพระยานะคะ เจ้าพระยาแล้วก็เจ้าพระยาอีกแหละแต่ว่าตรงนี้มันเป็นสามแยกน้ำวน เนี่ยสามแยกแบบนี้น้ำป่าสักขวามือของกล้องจะเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะบรรจบกันตรงนี้นะคะวัดพนัญเชิง ทำให้กระแสน้ำตรงนี้เชี่ยวกราดมากๆแต่น้ำแรงมากๆ เมื่อกี้พูดอยู่ถึงการเอาเรือเข้าสามแยกน้ำวนก็คือ เป็นเรือไม้นี่มีเสี่ยงกับการกระแทกเพราะน้ำแรงแบบนี้นะคะแล้ววิ่งทวนกระแสน้ำด้วย ต้องใช้หัวเรือลากหลายๆลำนะจำเป็นจะต้องลดการกระแทกก็คือไม่จะไม่เอาเรือไม้เข้าร่วมน้อยขบวนมาก ที่จะเจอเรือไม้เข้าร่วมสามแยกน้ำวนนะคะ วิ่งกันไปยาวๆไปถึงป่าโมกอ่างทอง ที่ป่าโมกอ่างทองมีโรงงานติด ชายน้ำนะคะโรงงานข้าวสารกับน้ำตาลนะคะท่านผู้ชมไม่ได้มีแต่ดินแต่ทรายนะคะ มีข้าวสารมีน้ำตาลมีปุ๋ยเหมือนกัน โอ้โหน้ำแดงมากน้ำขึ้นเยอะกว่าเมื่อวานมากเลยท่านผู้ชมขึ้นมาอีกสองขั้นบันไดอย่างน้อย อืม ตุ้มให้ดูน้ำแล้วก็ดูเรือไปด้วยนะคะ วิ่งตามกันไปเวียงเห็นไหมเรือโป๊ะลำสุดท้ายขนาดแค่สองลำเวียงนะท่านผู้ชม ทำขบวนยาวๆนี่จำเป็นจะต้องมีเรือส่งท้ายที่เห็นกันหลายๆคลิปที่ตุ้มถ่ายให้ชมนะ อันนี้แค่สองลำนะคะ เที่ยงจะถึงไหมอ่างทอง <laughs> ทวนกระแสน้ำแรงๆไหลแรงๆ อืมเป็นกำลังใจให้พี่ๆชาวเรือกันนะคะ มาดูน้ำหลากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยา เจอขบวนเรือวิ่งทั้งวันแล้วค่ะ ไม่ ไม่เรือเข้าก็เรือออก ให้ดูน้ำเดือด เดี๋ยวก่อนจบคลิปมันเดือด มันเดือด บางทีเดือดดังสู้มาอย่างนี้ก็น้ำตกเลยนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำตกนะน้ำเดือดเนี่ยค่ะ เดือดแบบนี้ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ได้ยินไหม ได้ยินไหม ไปแล้วค่ะ